วัคซีนล็อตแรกที่มาถึงประเทศไทยวานนี้จำนวนกว่า สามแสน โดส มาพร้อมกับความหวังในการควบคุมการระบาดและการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ เห็นได้จากประเทศที่มีการฉีดวัคซีนไปก่อนหน้านี้ มีจำนวนผู้ติดเชื้อลดลง
เริ่มเริ่มแล้วครับ
เดชะสุขกำเนิดนักเศรษฐศาสตร์คาดว่าก่อนหมดครึ่งปีแรก หลายประเทศจะเริ่มพูดถึงการฟื้นฟูการท่องเที่ยว แต่หากมองในแง่ดีอีกสามเดือน การท่องเที่ยวจะกลับมาเป็นเฉพาะจุด และหากมีการวางแผนที่ดี การฟื้นตัวก็จะกระจายไปยังพื้นที่อื่นได้
จากนี้ต่อไปผมคิดว่าในระยะเวลาอีกประมาณสัก สองสาม เดือนเนี่ยครับก่อนก่อนที่จะหมดครึ่งปีแรกเนี่ยผมคิดว่าหลายประเทศก็จะเริ่มพูดถึงการฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบขึ้น แต่ว่ามันก็คงจะไม่สามารถจะเต็มรูปแบบซะทีเดียวเพราะว่าวัคซีนก็อาจจะไม่ได้ทั่วถึงทั่วทุกประเทศมันก็เลยจะเกิดประเด็นลักษณะที่ว่าจะจะมีการท่องเที่ยวในประเทศไหนบ้างหรือในจุดไหนบ้างตรงนี้ครับมันก็จะเป็นเป็นสิ่งที่ทุกประเทศเนี่ยกำลังเริ่มคิด
แต่นักเศรษฐศาสตร์วิเคราะห์ผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดแผลเป็นที่จะกระเทือนไปถึงแผลเก่า ที่อาจทำให้การท่องเที่ยวไม่ฟื้นตัวตามเป้าหมาย แผลเป็นแรกคือภาระหนี้สินที่มีสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้น และมีแนวโน้มว่าไตรมาสแรกของปีนี้เมื่อเทียบกับ จี ดี พี จะแตะไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การมีหนี้ก้อนโตนำมาซึ่งแผลเป็นที่สอง ทำให้การลงทุนถดถอย ลดลงทั้งรายย่อยและรายใหญ่กระทบไปถึงการฟื้นตัวในจังหวะที่ควรฟื้น เพราะถูกฉุดรั้งโดยหนี้สินเหล่านี้ ขณะที่แผลเป็นที่สามคือภาระการคลังของรัฐบาล เมื่อเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวอื่นๆอ่อนแรง จึงหวังพึ่งการลงทุนจากภาครัฐ แต่ที่ผ่านมามีการกู้เงินจำนวนมาก ทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะเกือบจะทะลุเพดานวินัยการเงินการคลัง และยังกระทบไปถึงสวัสดิการทั่วหน้าต่างๆ
ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลส่งสัญญาณว่า ประมาณสักครึ่งปีเนี่ยและเลยไปถึงครึ่งปีหลังเนี่ยเศรษฐกิจเราน่าจะฟื้นตัวแต่ว่ามันก็จะเป็นการการฟื้นตัวภายใต้ความจำกัดมาไม่ว่าจะทรัพยากรเราอำนาจซื้อเรานะฮะรวมถึงความเสี่ยงที่อาจจะมีงั้นแผนการฟื้นตัวเนี่ยของเราฟื้นฟูของเราเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงแล้วก็ชวนกันคุยเนี่ยเพื่อให้ออกมาเป็นแผนที่ชัดเจนทั้งในระดับของภาพรวมทั้งประเทศและก็ในระดับของแต่ละพื้นที่
ค่ะ
จากสามแผลเป็นนี้ที่จะกระทบไปถึงแผลเก่าก็คือความเหลื่อมล้ำ ซึ่งเป็นปัญหาเดิมที่ควรถูกแก้ด้วยการสร้างรัฐสวัสดิการ และในที่สุดก็จะกระทบไปถึงภาพใหญ่ของระบบเศรษฐกิจ การกลับมาฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหลังมีวัคซีน จึงอาจจะคาดหวังรายได้กลับคืนสู่กระเป๋าเงินของประชาชนไม่ได้เต็มที่ เพราะผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่ฝากรอยแผลเอาไว้ จะทำให้รายได้ที่ได้มาในช่วงกำลังฟื้นถูกนำไปชำระหนี้ที่ก่อไว้ในช่วงวิกฤตไร้งาน จึงคาดการณ์ว่าอาจต้องใช้เวลาอีกนับปีกว่าจะฟื้นตัวและเดินหน้าต่อได้ วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน